เนสมาแล้ว
นี่ค่ะ
เต้ตกรอบ
หน้ามันยังไม่ตื่นเลยอะ
ไม่ตื่นจริง
เต้ ตกรอบ
ๆทำไมหรอ
นะ
ทำไมตกรอบหรอ
ก็มาไม่ทันเน็ตไง
อ๋อ เสื้อสวยจัง
สวยสวยมากเลยอ่ะ
นั่นแหละเออมันสวย
สวยตรงข้างหลังนี่แหละ
มันมันมันซักออกแล้วอะมันลอกหมดเลย
<laughs> พี่พี่สวัสดีนะคะ มานานยังคะ พี่ไอมายัง
พี่เพิ่งจอดรถเสร็จนะพี่ไอ้อยู่ในรถ
พี่ไอมาแล้ว
เดิมอยู่บนรถอยู่บนรถเหมือนเดิม
อืมพี่ยังแต่งหน้าอยู่เลย
เธอจัดการหน้าใช่ไหม
สีสันสดใส
เนทแต่งเปล่า
คะ
ต้องแต่งหน้าป่ะ
ควรจะเติมปากนิดนึง ออกมากลัวไม่ทันอ่ะตื่นสายอ่ะ
นั่นวันนี้วันหยุดรถไม่ติด
วันนี้วันครูไงใช่วันนี้วันครูโรงเรียนหยุด
เอาเหรอ หนูลืมนึก โอ้มีหน้าเหรอมารถว่างปกติ โอ้ยตายแล้ว
อะไรไม่รู้จักวันครู
ไม่หนูลืมไปว่าคือหนูลืมตอนนี้หนูหนู
ไม่ได้เรียนแล้วใช่ไหม
หนูเลยมัธยมไปแล้วไง
เลย
ปกติ
ยม
มันต้องมันต้องหยุดใช่ไหมแต่พอกลายเป็นว่าพอมันผ่านมาแล้วลืมไปว่าวันครูเป็นวันหยุด แต่รู้ว่าวันนี้วันครูแต่ ลืมไปว่ามันเป็นวันหยุด
เนี่ยจ้ะ
เข้าสารภาษาเอ้ย เข้าสารภาษาภาษาแต่งปากส้มให้หน่อยนะ
อ๋อ
ก่อนลง
กลัวซีดเลยฮะ
ซีดไปนะ วันนี้กี่ที่นะ
รู้ยังวันนี้
ไม่รู้
วันนี้เลิกดึก
พูดพูดเหมือนรู้แล้ว
วันนี้เลิกดึกอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูตาราง
พูดเหมือนรู้แล้ว
ใช่พูดเหมือนรู้แล้ว
บอกด้วยนะ ฝาก
ต้อง
ไม่มีใครตามเลย
ต้องมาดูหนังด้วยนะ
ไม่ว่าง
ต้องมาดูหนังด้วยนะ
ถ้าไม่ได้ตามก็เจอกันตอนเย็นที่พารากอนน่ะ
จะไปหลับในโรงหนังแล้วเนี่ย
ใช่ส่วนมากก็ไปหลับกัน
หนังหรือละครเวทีอ๋อหนัง
หนังหนังหนัง
หนัง
หนังหนังรอบสื่อมวลชนอะจำชื่อเรื่องก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้
หนังผี
อะไรเมไม่ใช่เมอะไรอ่ะ เหมือนเหมือนหนังภาษาฝรั่งเศสเลย เมซามีอ่ะ ไม่ใช่
ชื่อใครวะ
ต่ำที่สุดก็ที่ต่ำนะ
เต้ตกรอบ
เออไม่ได้แต่รอ
ร้อยต่ำสุด
เลยค่ะ
หืม หิวเปล่า
ค่ะ
หิวป่ะ
นิดนึงค่ะแล้วขึ้นไปหาอะไรกินอยู่
หืม อย่าขึ้นข้างบนคนเดียวรู้ป่ะ
มา
มีเรื่อง
พี่บอล
ก่อนมันแต่ก่อนเป็นบ้านเว้ยแล้วเนี่ยมีคนตาย จริงๆเนี่ยแต่ก่อนมีเป็นบ้านแบบบ้านเก่าๆแล้วก็มีมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีเด็กลงไปตายเลย
เมา
ไปถามจอยไงจอยยังรู้เลยจอยก็ตาย จอยเจอต้นแตกสองคนอ่ะ
คือขึ้นไปคนเดียวต้องหลายครั้งแล้วพี่บอลถ้าพี่
ชั้นสี่แกขึ้นไหมยังชั้นสี่
ขึ้นไปทำไมชั้นสี่มันชั้นเก็บของ
มีมีวางกุมารอยู่บนนั้น
ฮะ
มีกุมารวางไหว้กุมารอยู่ข้างบน
รู้อยู่เขาบอกอยู่ว่า เป็นเป็นศาลเนี่ย โอ้ก็ท่านก็อยู่ส่วนท่าน พี่บอลเนี่ยถ้าพี่บอลไม่พูดหนูไม่คิดอะไรเลย พี่บอลพูดเนี่ย
จะได้ไม่ขึ้นไง
ตายแล้ว
พี่วันแกล้งน้องอ่ะพี่วันแกล้งน้องอ่ะ
ไออยู่ไหนวะ หาพี่ไอดีกว่า
ทีนี้ไม่กล้าอยู่ดึกคนเดียวเลยทีเนี้ย
ไม่เป็นไรตอนตอนดึกอะค่ะพี่เขาอยู่เยอะอยู่
ใช่พี่เขาหรือเปล่า
พี่ทีมงานเต็มเป็นคน
แน่ใจ
จับต้องได้
จำจำได้ทุกคนได้ไหม
จำได้ทุกคน
อ๋อ
แหมพี่บอลเอาซื้อคิดหนักเลยเห็นไหมเครียดลงกระเพาะแล้วตอนนี้
เอาคิดดูดูอย่างบ้านเนี่ยดูหลังคาเนี่ยคิดดูว่ากี่ปี
มันเป็นทรงไทย
ใช่เนี่ยจริงๆมันเป็นที่ของหลวงแบบว่าเป็นซอยหลวงประชันคดี จริงๆจริงๆชื่อประชันคดีเนี่ยแต่เขาเป็นหลวงหลวงประชันคดี
พี่บอลอย่าพาเนี่ยคิดมาก
ไม่ได้คิดมากตื่นเต้นเฉย
ไม่ใช่อะไรเห็นไหมคิดจินตนาการละ
ตอนนี้ยังไม่ได้เติมปากปากซิดเข้าไปอย่างไรทีนี้
โอ้ยเห็นไหมเลือดไม่สูบฉีดแล้ว
ๆอาจจะเรื่องอาจจะสูบฉีดมากขึ้นก็ได้
อะไร
ตื่นเต้นดิ
เอาเอาบีบนะไม่ต้องบีบก็ไม่ได้มั้ง
แกไม่ได้ปัดอะให้เลือดสูบฉีด ไงก็ไม่กลัวหรอก ขึ้นไปละ
มีอะไรร้องดังๆนะพี่ได้ออกไปก่อน ไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้จะไปไม่ได้จะไปช่วยน้องใช่ไหม
อะไรอะไม่ได้จะช่วยเลย เราไปก่อน
พี่จะได้วิ่งหนีก่อน
มันยังไม่ตื่นอะ
หน้าเด้งมากอ่ะ
หาอะไรเผ็ดๆกินนะ
เหมือนลูกชิ้นเลยอ่ะ <laughs> จริงๆนึกถึงลูกชิ้นเลยอ่ะ
บอล
เอาเลย
เนทไปฉีดสารบอแลกมาใส่หน้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ต้องทอดอันนั้นอันนั้นทอดก่อน
เอาเหมือนลูกชิ้นไง เหมือนลูกชิ้นไง
ไม่ใช่นะ อย่าเธอกลับไปพูดแต่อย่างเงี้ยโทรโทรคุยกับเพื่อนก็พูดภาษาเนี้ยจน ติดเลยอ่ะ
ภาษา
มีแต่คนฮาคลิปเมื่อวานอ่ะ
เป็นการแสดง คิดมากนะ ขึ้นไปบนห้องแล้ว บ้าจริงจะพูดอะไรไปแล้ว บอกพี่เต้ด้วยนะหมดเวลาแล้ว
อะไรนะ
เอาเล่นละเล่น
อีกรอบดิ
เอาอะไรบ้างให้พี่เต้แวะมาแวะซื้อมา
อะไรคะ ไม่รู้นึกไม่ออก มันเช้าเกิน
งงเลยวะ
อะไรพี่ฟ้า
ฮะเปล่าไม่ใช่
พี่ฟ้าจะ พี่ฟ้าไลน์ขนาดไหนพี่ฟ้าจะหลอกคุยเนี่ยแล้วพี่ฟ้าจะอัดเสียงลงไลน์
ไม่ต้องไม่ต้องรอพี่เต้แล้ว
เอ้า
อุ้ยขอบคุณค่ะ พี่เต้ พาไปแล้ว
รู้จักพี่กันไหมเนี่ย รู้จักพี่กันไหม
พี่เต้ช้าไปแล้ว
รู้จักบ้านพี่ไอ
ชื่ออะไร
ชื่อพี่อะไรนะ
วิ
เต้ช้าแล้วช้าแล้ว
พี่วิ พี่กำไลพี่กำไล
ทำไมต้องเป็นอะไร
กำไล อุ้ยพี่เต้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพี่เต้อะ
หลังพี่ไม่อยู่มีอะไรก็บอก
เต้ได้สองถุงแล้วนะ ไม่ต้องรีบแล้ว ขอบคุณนะคะได้ค่ะ แบ่งพี่ไอด้วย ไปแล้วนะ
ไม่ได้กินคนเดียวด้วย
เจอกันนะคะขอบคุณนะคะ
มีอะไรร้องดังๆนะ
ได้ค่ะแหมพี่บอลพี่ไออยู่ไหนเนี่ย
อ่ะร้อง
เดินดีๆเดินดีๆ
ร้องเป็นเพลงร้องเป็นเพลงเลยนะร้องเป็นเพลง
เดินดีๆเดินดีๆ โอ้โห